ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้จะเป็นการตอบคำถามของ คุณกาลันไคล้ฉ่ำ เธอถามว่า กฎแห่งกรรมมีจริงหรือไม่มันก็มีจริงนะฮะ คือเราจะเห็นว่าเรื่องของกรรมเนี่ยคือเรื่องชีวิตเราที่เคลื่อนไหวอยู่ในแต่ละวันเนี่ยการทำการพูดการคิดของเราทั้งหมดมันเป็นกรรม กรรมมันก็มีอยู่3ประเภทนะฮะฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายที่เป็นกลางๆผลการกระทำของเราก็มีดีไม่ดีกับกลางๆมาเท่านั้นเองนะฮะก็มีแค่3ประเภทเท่านั้นเองถ้าเรากรอบคลุมดู เราจะเห็นว่ากรรมนั้นก็คือหนึ่งเรื่องของกรรมคือตัวเหตุ สองก็คือผลของกรรม ซึ่งเกิดขึ้นมาจากเหตุสามก็คือการที่ผู้ทำเป็นเจ้าของผลตรงนั้น ก็เรียกว่า เชื่อความที่สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ยกตัวอย่างเช่นเรารับประทานอาหารก็เป็นกรรม ความอิ่มก็เป็นผลของกรรม ใครรับประทานคนนั้นก็อิ่มคนนั้นก็เป็นเจ้าของผลคือความอิ่มเหล่านั้น การอ่านหนังสือเป็นกรรมความรู้หนังสือเป็นผลกรรม ใครอ่านคนนั้นก็รู้เป็นเจ้าของความรู้ตรงนั้น การอาบน้ำเป็นกรรมความสะอาดเป็นผลกรรมใครอาบคนนั้นก็สะอาด เห็นไหมมันเป็นชีวิตน่ะมันเป็นชีวิตธรรมดาธรรมดาของเรา เพียงแต่ว่ากรรมที่ดีกับไม่ดีเนี่ย จะให้ผลได้ในระยะยาวๆ นักเรียนอาจจะเรียนหนังสือในระดับอนุบาลในระดับประถม ต่อมาเป็นผู้ใหญ่นานไปอายุตั้ง 60-70 แล้ว เกิดมีปัญหาที่จะต้องตอบที่จะต้องทำขึ้นมานึกได้ว่าเคยเรียนมาตอนสมัยเป็นเด็ก ความรู้เหล่านั้นก็มาช่วยได้ ก็แสดงว่าพวกดีพวกชั่วเนี่ยเขาตามเราไป หรือบางคนไปฆ่าคนตายเอาไว้ เมื่อ18 ปีที่แล้วนะ อายุความก็มีตั้ง20 ปี ไปเจอตำรวจไปค้นเจอข้าวก็จับได้มาลงโทษ ก็แสดงความชั่วก็ตามเข้าไปตลอดระยะเวลา18 ปี เขาก็เป็นเจ้าของความชั่วเหล่านั้นไปแบ่งปันให้แก่คนอื่นไม่ได้ พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องรับผลของความชั่ว กฎของกรรมเลยก็หมุนวนนะหมุนวนไปเรื่อยๆก็เรียกว่าเรามีกิเลสมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะฮะ หรือที่ดีก็ได้นะที่ดีก็ได้การกระทำของเราถ้ามีความรู้สึกที่ดีก็ทำดีรู้สึกไม่ดีก็ทำไม่ดี พอทำไปแล้วก็เกิดผล เกิดผลก็ความรู้สึกดีความรู้สึกไม่ดีก็เกิดขึ้นอีกมันก็สร้างเหตุอีก สร้างเหตุอีกก็เกิดผลอีกเกิดผลอีกเราก็เป็นเจ้าของผลเราก็พอใจในผลบางอย่างไม่พอใจในผลบางอย่าง ก็ทำอีก มันก็หมุนวนกันอยู่อย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นกิเลสกรรมวิบากก็หมุนกันไปเรื่อยๆลองสังเกตคล้ายๆกับอาหารที่เราชอบเนี่ย มันก็เกิดความอยากขึ้นมาก็ปรุง ปรุงก็รับประทานรับประทานก็อร่อยอร่อยก็ติดใจติดใจต่อไปก็ปรุงอีกปรุงอีกก็รับประทานอีกรับประทานอีกอร่อยอร่อยก็ติดใจแล้วก็ปรุงอีกก็หมุนกันอย่างเงี้ย บางทีในชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งเดี๋ยวเรารับประทานอาหารอย่างเดียวนี่เป็นร้อยๆครั้งเป็นพันๆครั้ง นั่นก็แสดงว่าเป็นกฎของกรรมที่มันหมุนวน แต่ส่วนดีกับส่วนไม่ดีเนี่ยมันตามเราไป มันไม่ใช่ว่า ในชาตินี้เพียงชาติเดียวก็ตามไปสู่ภพชาติต่างๆ จนกว่าจะสิ้นกระแสของกรรมเหล่านั้น แต่มันก็สิ้นยากนะคือถ้าเราไม่บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็สิ้นยากเพราะว่า ชีวิตมนุษย์เราก็ทำกรรมไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องรับผลกรรมไปเรื่อยๆ เมื่อรับผลกรรมแล้วกิเลสมันก็เกิดขึ้นมาหรือธรรมะมันเกิดขึ้นมาก็ทำกรรมต่อ ก็สืบเนื่องกันไปอย่างนี้ การกระทำของเราในชาตินี้จะมีผลต่อชาติหน้าหรือไม่ก็มีนะฮะ มีผลต่อวันหน้าเดือนหน้าปีหน้า ตลอดถึงชาติหน้าปีต่อๆไปและตลอดถึงชาติต่อๆไป ผลการให้ผลของกรรมในอาจารย์แบ่งเป็น3ระดับใหญ่ๆการให้ผลในปัจจุบัน การให้ผลในกาลต่อไปตลอดถึงชาติต่อไป และการให้ผลในชาติต่อๆไป แสดงว่าก็มีอยู่3ช่วงใหญ่ๆนะ จนกว่าจะ หมดสิ้นกระแสของกรรมคือหมดเวรหมดกรรมกัน ก็เรียกเป็นอโหสิกรรม อโหสิกรรมก็เกิดได้จาก กรรมไม่มีโอกาสให้ผลกรรมให้ผลเสร็จแล้ว โดยท่าน หรือท่านผู้นั้นบรรลุมรรคผลนิพพานไปเป็นพระอรหันต์ไปนะ กรรมก็ไม่มีโอกาสให้ผลคล้ายๆกับกรรมของพระองคุลิมานที่ท่านฆ่าคนอะไรไปเยอะ ก็ไม่ทันได้ให้ผลพระองคุลิมานนิพพานไปก่อน กรรมนั้นก็กลายเป็นเรียกอโหสิกรรมกัน เลิกแล้วต่อกัน ข้อต่อไปถามว่าความฝันจะช่วยบอกโชคชะตาของเราได้หรือไม่ แต่การหมกมุ่นกับความฝันจะมีผลกับเราบางอย่างอย่างไรบ้างคืออย่าไปติดใจมันนักกับความฝันเนี่ย ฝันมันก็คือฝันนะคือตามปกติมันก็ไม่จริงหรอก ถ้ามีการจำแนกเอาไว้หลายๆแห่งก็ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง เช่นว่าท้องไส้ไม่ปกตินี่ก็ฝันได้ เทพนิมิตก็ฝันได้จิตสังหรณ์ก็ฝันได้จิตนิวรณ์ก็ฝันได้ จิตเข้าสู่ภวังค์นี่ก็ฝันได้ ฝันได้จะพอนิยายได้จริงๆพอ ที่เขาจะจริงอยู่บ้างนี่คือจิตที่สงบจริงๆคือจิตที่เข้าสู่ภวังค์ นอกจากนั้นก็ไม่ค่อยจริง ก็มีอีกอย่างหนึ่งในที่บางแห่งเนี่ยท่านบอกว่า เทพนิมิตเนี่ย เทพให้สัญญาณเทพมา บอกเป็นลางเป็นเหตุต่างๆโอกาสที่จริงได้ก็ไม่ต้องหมกมุ่นสนใจแล้วฮะไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องความฝันเนี่ย ก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็แล้วกัน ส่วนความฝันนั่นก็คือความฝันก็จะเกิดก็เกิดนะฮะ ไม่เกิดก็แล้วไปก็เกิดก็เกิดก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน แต่ตามปกติแล้วโอกาสที่จะเกิดตามที่ฝันเนี่ยมันมีน้อยนะ ก็ต่อไปถามว่าถ้าเราทำบุญกับพระที่ปลอมตัวห่มผ้าเหลือง แล้วจะได้บุญหรือไม่นะฮะคือการถ้าพูดถึงทำบุญนี่ทำกับแมวก็ได้บุญนะฮะ กับแมวกับปลากับไก่กับสัตว์ทั้งหลายก็ได้บุญ เพียงแต่ว่าได้บุญมากหรือได้บุญน้อยเท่านั้นเอง พวกเหล่านี้เป็นข้อเรียกผู้ทุศีลคือไม่มีศีล แต่ไม่มีศีลก็ได้บุญระดับหนึ่งเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกว่าให้กับสัตว์ เล็กๆน้อยๆต่างๆนี่ก็ได้บุญทั้งนั้นนะฮะถ้าเราเจตนาจะให้เนี่ย ปริมาณของบุญมันแตกต่างกัน แต่จะถามว่าได้บุญหรือไม่มันก็คือได้บุญ เพียงแต่ได้บุญน้อยนะบุญไม่มากเหมือนกับทำกับท่านผู้มีศีลบริสุทธิ์หมดจด พวกนี้ก็จะได้บุญมาก ถามว่าการทำงานแต่ละอย่างสมาธิมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใดก็เรียกว่าเกี่ยวข้องทุกเรื่องนะฮะ เราจะทำงานอะไรก็ตามนะวอกแวกไม่ได้ งานยิ่งมีความละเอียดประณีต เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์กลไกเกี่ยวข้องกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยอะไรต่ออะไรเนี่ย สมาธิจะต้องมีมากเป็นพิเศษ แต่ขาดสมาธิเกิดเผลอเรอเกิดหลงลืมเกิดพลั้งพลาดอะไรขึ้นมาแล้วก็ อาจจะเป็นอันตรายได้ คนขับรถก็ดีคนเดินถนนก็ดีเขียนหนังสือก็ดีทำกับข้าวก็ดี อะไรทุกอย่างเนี่ยเวลานี้เราเกี่ยวกับไฟฟ้าเกี่ยวกับแก๊สเกี่ยวกับอะไรต่ออะไรอยู่เยอะ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยต้องอาศัยสมาธิ จิตใจจะต้องสงบไม่วอกแวกแม้แต่การกีฬาทั้งหลายที่เขาแข่งกีฬากันไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่านักกีฬาก็ต้องพยายามทำใจสงบ แล้วในที่สุดก็จะประสบชัยชนะ อย่างกีฬาที่เขานิยมเล่นกันกว้างขวางทั่วโลกพวกกอล์ฟพวกอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกสนุกเกอร์อะไรเนี่ย จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้สมาธิทั้งนั้น ถ้าไม่มีสมาธิมันก็ไปเล่นไม่ได้ วอกแวกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว เอาดีไม่ได้ ข้อต่อไปถามว่าควรจะสงบจิตให้ได้ดีที่สุดควรทำที่ใด คือเวลานี้เราเลือกสถานที่ไม่ได้หรอก ชีวิตของเรามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องหลายๆเรื่อง แต่ว่าหาโอกาสทำจิตให้สงบ เราอาจจะอยู่ที่บ้านก็ได้บ้านเงียบๆนะมันก็ทำจิตให้สงบได้ ไอ้เข้าไปในป่าในเขานะก็เรียกว่าเกือบจะเลิกพูดไปแล้วนะปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ห้องปรับอากาศ ก็อยู่ในห้องเงียบๆก็สงบ พยายามทำจิตให้สงบ เป็นหลักของสมาธิข้อใดข้อหนึ่งที่เราถนัด มันก็สร้างความสงบได้ สถานที่เป็นตัวเสริม ถ้ามีโอกาสพิเศษพิเศษทางวัดมีจัดกิจกรรมการเจริญสมาธิเราเข้าร่วมกับวัดเข้าร่วมกับกิจกรรมเหล่านั้น เดี๋ยวนี้ก็มีกิจกรรมในลักษณะนี้ปรากฏขึ้นเยอะ เราเข้าร่วมกับกิจกรรมเหล่านั้นแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องชั่วคราว คือเราก็ทำตลอดไปไม่ได้นะเพราะว่ามันมีหน้าที่จะต้องศึกษาเราเรียนจะต้องทำงาน วิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้การสะสมความสงบ พยายามทำใจสงบตื่นขึ้นมาก็พยายามทำใจสงบก่อนนอนก็พยายามทำใจสงบ อ่านหนังสือก่อนจะอ่านก็ให้ทำใจสงบจดจ่ออยู่กับหนังสือ ทำงานก็ให้สงบอยู่กับงานอะไรเนี่ย เป็นการสะสมความสงบขึ้นภายในจิตใจ และปริมาณความสงบก็จะค่อยๆคุ้นนะฮะค่อยๆมีค่อยๆอยู่กับเรานานขึ้น ในประเทศไทยมีวัดทั้งหมดกี่วัดเขาก็ไม่ได้สำรวจไว้แต่มี 30,000 กว่าวัดนะฮะ แต่ว่าลงตัวนี่คงจำตัวเลขไม่ได้เพราะมันขึ้นขึ้นลงลงนะตัวเลขวัดร้างไปบ้างสร้างใหม่บ้างเนี่ย แต่สรุปแล้วก็มี 30,000 กว่าวัดนะฮะ ก็กระจัดกระจายอยู่ใน ส่วนต่างๆทั่วประเทศอ่ะ ข้อต่อไปถามว่าอริยสัจสี่เป็นหลักธรรมที่เกิดขึ้นเป็นลำดับแรกใช่หรือไม่ คืออริยสัจสี่เนี่ยเขามีมาก่อนตั้งแต่โลกเกิดโลกกันนะ พระพุทธเจ้าก็ไปค้นพบหลักอริยสัจสี่เข้านะครับ หลักอริยสัจสี่เนี่ยมันคลุมสรรพสิ่งทั้งหลายเอาไว้ในโลก เราเห็นว่าเอาก็จริงในโลกนี้มันมีธรรมชาติกับสังคม ธรรมชาติก็คือเรื่องของทุกขสัจ สังคมก็คือเรื่อง อาการที่สืบเนื่องมาจากสมุทัยสัจคือความชั่วกับมรรคสัจคือความดีแล้วก็ผลก็เป็นความสุขความทุกข์นะฮะในสังคมเนี่ยก็เหมือนกับนิโรธกับทุกข์ทุกข์กับนิโรธนะ ก็เกิดขึ้นคู่กับโลกนั่นแหละเกิดขึ้นก็พร้อมๆกับการเกิดของโลกนะ มันเป็นกฎเป็นหลักการตามธรรมชาติธรรมดา มีอยู่เป็นอยู่ก่อนการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระเจ้าทั้งหลายในปางก่อนก็ตรัสรู้อริยสัจสี่เหมือนกัน แต่ถึงยุคหนึ่งโลกมันก็ลืมอริยสัจสี่ ไม่รู้อริยสัจสี่พระพุทธเจ้าก็ค้นพบแล้วก็มาก็ทรงแสดงเอาไว้ มันครอบคลุมหลักธรรมคำสอนทั้งหมดเอาไว้ เราสามารถสรุปคำสอนที่ทรงแสดงเอาไว้ทั้งหมดนะฮะลงในอริยสัจทั้งสี่ประการได้ เพราะอริยสัจสี่จะถือว่าเป็นธรรมที่เกิดขึ้นเป็นลำดับแรกก็ได้นะมันก็ อยู่คู่โลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา แต่เราค้นไม่พบ คุณค่าที่แท้จริงของเขาเราก็ไม่ได้ประโยชน์คล้ายๆกับพวกแร่ธาตุทั้งหลายเนี่ยนะ มันก็อยู่คู่โลกกันมา แต่เมื่อเราขุดค้นไม่พบเราก็ไม่ได้ประโยชน์จากมันพอขุดค้นพบขึ้นมาก็ได้ประโยชน์จากมัน ธรรมะก็มีลักษณะเช่นเดียวกัน ต้องฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี